มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อธิบดีกรมสุขภาพจิตเผย ผู้ก่อเหตุพารากอน ไม่มีประวัติรักษา 4 ตุลาคม 2566 แพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข หรือว่าสธ.กล่าวว่า ขณะนี้ตนอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อมาเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์ความรุนแรงที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน เมื่อวานนี้คือ 3 ตุลาคม 2566 เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดจะได้รับการดูแลทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ รวมถึงการเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย และได้แจ้งกับทางโรงพยาบาลว่าหากมีอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือจากกรมสุขภาพจิตเราก็พร้อมให้การดูแลอย่างเต็มที่ เพราะเรามีทีม MCATT ที่คอยดูแลเรื่องสุขภาพจิต หลังเกิดความรุนแรงต่างๆ ซึ่งจะมีการรวบรวมตัวเลขผู้ที่ได้รับผลกระทบทางจิตใจเพื่อการดูแลต่อไป อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ตนก็จะเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ดูแลเรื่องจิตใจ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช่น ผู้ที่อยู่ใกล้เคียง พนักงานห้างร้าน คนทำงานในห้าง เมื่อถามถึงที่มีการระบุว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วยจิตเวชที่ขาดยาทำให้เกิดภาวะหลอน แล้วไปก่อความรุนแรง แพทย์หญิงอัมพรกล่าวว่าตนได้รับทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาให้ข้อมูลนี้ทางสื่อ ซึ่งเด็กอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจและทีมจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนหรือดย.กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ทางกรมสุขภาพจิตจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าหากมีประวัติ ทางจิตเวชแล้วก็ต้องมีการประเมินเพื่อช่วยเหลือและรักษา ทางกรมสุขภาพจิตได้เตรียมหน่วยงานรองรับไว้แล้ว และพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจในการให้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วย หรือเหตุเกี่ยวข้องใดๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีและการดูแล เมื่อถามต่อว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดต่อมาขอข้อมูลผู้ป่วยจากกรมสุขภาพจิตหรือไม่ แพทย์หญิงอัมพรกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่มีการติดต่อมาเนื่องจากผู้ก่อเหตุรายนี้ไม่มีประวัติได้รับการดูแลจากทางกรมสุขภาพจิตแต่อย่างไร อย่างไรก็ตามประเด็นที่สังคมจะได้ประโยชน์มากกว่า อาจจะไม่ใช่การสรุปว่าเด็กป่วยหรือไม่ แต่เป็นการวิเคราะห์เหตุการณ์ว่าไม่ว่าเด็กจะเป็นอะไรก็ตาม แต่สังคมต้องตื่นตัวกับการป้องกันความรุนแรง ไม่ว่ารายนี้จะเจ็บป่วยหรือไม่ แต่เด็กทุกคนที่เจ็บป่วยทางจิตต้องได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง ไม่ว่ารายนี้จะขาดยาหรือไม่ แต่ผู้ป่วยทุกคนต้องไม่ขาดยา และต้องได้รับการดูแลที่เหมาะสมจากแพทย์ พร้อมกับได้รับความร่วมมือจากทางครอบครัว อาจจะไม่มีประโยชน์สำหรับประชาชนที่จะไปเจาะว่าเด็กรายนี้เป็นอย่างไร เพราะเป็นบทบาทการดำเนินคดี หรือนักวิชาที่จะเรียนรู้เพื่อนำมาป้องกันความรุนแรงทางสังคมต่อไป ส่วนสังคมก็ไม่ต้องสร้างสิ่งแวดล้อมไม่ให้เด็กชาชินกับความรุนแรงเหล่านี้ สังคมต้องทบทวนเพื่อให้เกิดการตระหนักมากขึ้นอีกครั้ง แพทย์หญิงอัมพรกล่าว อธิบดีกรมสุขภาพจิตเผย ผู้ก่อเหตุพารากอนไม่มีประวัติรักษา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ